สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้คิสตี้ยาตี้จะมาสอนเกี่ยวกับคำศัพท์ภาษาจีนในหมวดงานอดิเรกค่ะ งานอดิเรกวันนี้ที่จะมานำเสนอเป็นคำศัพท์มีอยู่ 5 คำนะคะ คำแรกนะคะฉี ฉี ฉิงเฉอรวมกันนะคะฉีฉือฉิงเฉอแปลว่าขี่จักรยานค่ะ คำต่อไปนะคะ เจียวอี เจียวอี ค่ะ แปลว่า ตกปลานะคะคำต่อไปค่ะ หวานอี้เจีย หวานอี้เจียแปลว่าเล่นโยคะค่ะ และคำสุดท้ายนะคะ ก็คือคำว่า ชิง อินจัว ชิงอินจัว ชิงอิงโยค่ะชิงอิงโยแปลว่าร้องเพลงนะคะ และขอฝากด้วยนะคะ ภาษาจีนก็สำคัญไม่น้อยกว่าภาษาอังกฤษเลยค่ะ เพราะว่าในประชาคมอาเซียนของเรานั้น มีคนที่ใช้ภาษาประเทศที่ใช้ภาษาจีน มีทั้งเวียดนาม สิงคโปร์ และอาเซียนบวก3อย่างเช่นประเทศจีน ซึ่งเป็นเจ้าของภาษานะคะ อยากจะให้เพื่อนๆ เข้าใจในประชาคมอาเซียนให้มากขึ้น แค่วันนี้สวัสดีค่ะนี่ฮาวใจเจียน